สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมดรปิยะ โกฎเพชรครับ กรรมการสมาคมตำรวจภูธรจังหวัดชุมพรนะครับพร้อมด้วยดรสุรินทร์ หล่อวัฒน์เกษมนะครับเอ่อเอ่อครั้นี้เป็นข้าราชการของกกตรจังหวัดชุมพรนะฮะล่าสุดนะครับและคุณอนันต์ดรอนันต์ รามพันธ์นะครับเป็นนายกสมาคมการท่องเที่ยวจังหวัดชุมพรนะครับวันนี้เราได้นำน้ำดื่มมามอบให้กับท่านพันตำรวจเอกนะครับเทเวศ ปลื้มสุดนะครับผู้กำกับการตำรวจภูธรเมืองชุมพรนะครับซึ่งวันนี้ก็เป็นนโยบายนะครับ ของท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชุมพรท่านพลตำรวจตรีจารุตสรุตยาพรนะครับท่านมีนโยบายในการที่จะดูแลพี่น้องประชาชนนะครับในจังหวัดชุมพรนะครับอำนวยความสะดวกให้พี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจราจรต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดูแลเรื่องของชีวิตและทรัพย์สินในวันนี้ท่านก็เป็นนโยบายให้ตำรวจทุกคนเป็นมิตรกับประชาชนนะครับซึ่งวันนี้ก็ทางพวกเราได้นำน้ำดื่มมานะครับก็จะมีน้ำดื่มพราวนะครับมีผมนะครับดรปิยวิทย์และก็ดรสุรินทร์ดรอนันต์นะครับได้เตรียมดื่มมาเพื่อที่จะให้ท่านผู้กำกับได้บริการพี่น้องประชาชนในกรณีที่เดินทางมาติดต่อหรือประสานงานกับตำรวจที่สถานีตำรวจหรือโรงพักที่นี่นะครับวันแล้วก็ส่วนหนึ่งก็ใช้ในการฝึกอบรมและก็ดูแลนะครับตำรวจจราจรหรือตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ในการที่จะใช้ในการดื่ม แล้วก็ทานในช่วงเวลาว่างหรือทานอาหารนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นนโยบายแล้วก็อยากให้ท่านผู้ชมได้ไปติดตามนโยบายของท่านผู้กำกับนะครับท่านพันตำรวจเอกเทเวศ ปลื้มสุดครับเชิญครับ
ครับก่อนอื่นก็กับผมในนามของสถานีตำรวจภูธรเมืองชุมพรนะครับแล้วก็ท่านรองประดินโชตินะรองผู้กำกับสอบสวนนะครับก็รู้สึกความยินเป็นความยินดีเป็นอย่างยิ่งครับที่คุณหมอต้อพี่สุรและดรอนันต์นะครับ ได้และทีมงานที่ไม่ได้มาในวันนี้นะครับได้นำน้ำดื่มซึ่งเราเรามีการดำเนินการทำอย่างต่อเนื่องนะครับในในทุกๆเดือนนะครับแต่บางครั้งอาจจะไม่ได้ลงข่าวให้พี่น้องประชาชนทราบนะครับสำหรับน้ำดื่มนี้ก็บางส่วนก็จะมีบางคนก็จะเอาข้าวสารมาด้วยนะครับและอาหารแห้งอย่างล่าสุดเนี่ยท่านจเรตำรวจนะท่านได้ลงมานะครับท่านให้ปลากระป๋องแล้วก็ให้ข้าวสารนะครับมาเพื่อแจกค่าตำรวจนะส่วนหนึ่งก็คือเป็นทำอาหารกลางวันนะครับ เรามีอาหารกลางวันเลี้ยงเจ้าตำรวจอยู่ชั้นสี่นะครับและชั้นสองก็จะมีสภากาแฟสำหรับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับส่วนชั้นล่างก็จะเป็นเรื่องของประชาชนที่มาติดต่อในศูนย์บริการประชาชนหรือ One Stop Service นะครับก็จะมีการนำน้ำดื่มและกาแฟให้กับชาวบ้านพี่น้องนะที่เขามาด้วยความเดือดร้อนนะครับระหว่างที่มานั่ง รอในเรื่องการติดต่อราชการนะครับก็จะได้ดื่มน้ำทานกาแฟแล้วก็มีบริการของเปิดทีวี Police Police ที วี นะครับ Police ที วี ซึ่งเป็นเรื่องข่าวสารของตำรวจนะครับ นะครับในช่วงนี้ก็ที่เน้นๆก็เป็นเรื่องของการทำวัคซีนไซเบอร์นะครับซึ่งประชาประชากรในขณะนี้ของชุมพรเราเนี่ยมีคดีที่เกี่ยวเรื่องกับการหลอกถูกหลอกลวงทางออนไลน์เนี่ยห้าร้อยสิบห้าคดีซึ่งค่อนข้างจะเยอะนะครับหลังจากที่มีพระราชราชราชกำหนดที่ออกมาตัวใหม่ใช้ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับให้มีการรับแจ้งความได้ทั่วราชอาณาจักรนะครับครับขอพี่น้องชาวปาทิว พื้นที่ท่าแซะ พื้นที่รอบข้างข้างโรงพักเรานะครับหรือรวมไปถึงประจวบนะครับมีการมาแจ้งความที่โรงพักเรานะครับทำให้คดีเพิ่มขึ้นนะครับในส่วนนี้เราก็มีการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนนะครับ แล้วก็กลุ่มนักศึกษาชุมชนหมู่บ้านนะผู้ใหญ่บ้านกำนันนะครับได้มีการทำ แบบทดสอบ วัคซีนสำหรับภาคประชาชนนะครับสี่สิบข้อ แล้วก็ ในส่วนนี้ก็คือ ท่านผบตรท่านก็มี ไอโฟน สิบสี่ เดือนละยี่สิบเครื่องนะครับมาแจกจ่ายให้กับพี่น้องที่ทำคะแนนได้สามสิบห้าคะแนนถึงสี่สิบคะแนนครับ เมื่อคราวที่แล้วเมื่อวันที่แปดสิงหา ที่ผ่านมาได้มีการประกาศของเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาก็ จังหวัดชุมพรยังไม่ได้นะครับมีของนครได้สองเครื่องแต่ปีนี้ก็รณรงค์เพื่อจะให้จังหวัดชุมพรได้รับเครื่องนะครับโทรศัพท์จากท่านผบตรนะครับสิบสี่นะครับนะครับก็ขอบพระคุณ พี่และคณะครับ
ครับนโยบายนโยบายในการสูบบุหรี่ตอนนี้ท่านนโยบายยังไงบ้างที่ว่าจะให้ติด
ครับเมื่อครับเมื่อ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 สัปดาห์ที่แล้วผมก็ได้เรียนเชิญหัวหน้าส่วนราชการนะครับ
ป้ายการสูบบุหรี่
ที่เกี่ยวข้องนะครับเนื่องจากขณะนี้ มีของคุณลุงจุนซึ่งเป็นเป็นเป็นเจ้าหน้าที่อดีตเป็นเจ้าหน้าที่ของสาธารณสุขนะครับท่านก็ได้ไปมีการไปสำรวจในในทั่วประเทศไทยนะครับไปก็พบว่ายังมีหน่วยส่วนราชการภาคเอกชนยังไม่มีการปฏิบัติตามกฎหมาย ผลิตภัณฑ์ว่าด้วยด้วยยาสูบนะครับซึ่งซึ่งบุหรี่เนี่ย เขาต้องการกำหนดให้ว่าเป็นเขตปลอดบุหรี่นะครับซึ่งท่านจะเห็นด้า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 นซ้ายนะครับ ด้านซ้ายแล้วก็จะมีป้ายนะครับไปหยิบป้ายขึ้นมานิดนึง ครับ
ป้ายบุหรี่เนี่ย
ครับอันนี้ก็ท่านสาธารณสุข ในมันเมื่อศุกร์ที่แล้วนะครับท่านสาธารณสุขก็จังหวัดก็ได้เข้ามานะครับท่านก็เข้ามาให้ความรู้กับหัวหน้าส่วนราชการนะครับแล้วก็ท่านผู้ว่า ท่านผู้ว่าก็มีโครงการว่าเดี๋ยวประชุมหัวหน้าส่วนราชการในเดือนนี้นะครับท่านก็จะไปให้ทางหัวหน้าส่วนราชการนะครับแล้วภาครัฐวิสาหกิจภาคเอกชนนะครับช่วยไปดำเนินการให้ถูกต้องด้วยนะครับนะครับเพราะอัตราโทษค่อนข้างจะแรงนะครับนะครับถ้าไม่ดำเนินการให้ถูกต้องเนี่ยมีโทษสูงสุดปรับไม่เกิน ห้าหมื่น บาทนะครับอันนี้ก็ขอช่วยประชาสัมพันธ์อีกครั้งครับ
ครับครับก็อันนี้เป็นเสียงของท่านผู้กำกับสภ.เมืองชุมพรครับท่านพันตำรวจเอกนะครับสุเวช ปลื้มสุดครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยเป็นนโยบายดีๆของจังหวัดชุมพรครับวันนี้พี่น้องประชาชนในจังหวัดชุมพรและก็พื้นที่ใกล้เคียงครับไม่ต้องห่วงครับวันนี้ตำรวจเป็นมิตรกับประชาชนและบริการนะครับอย่าง เต็มที่และดูแลอย่างดีครับวันนี้เราก็จะมี สมาคมตำรวจจังหวัดชุมพรเพิ่มขึ้นมาอีกนะซึ่งเป็นคำสั่งของสำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งวันนี้ก็จะมีพลตำรวจตรีอายพันธ์ผู้บัวขาวเป็นประธานในในคณะกรรมการชุดนี้ในการที่จะดูแลสวัสดิการต่างๆให้กับตำรวจในจังหวัดชุมพรนะครับซึ่งวันนี้ก็มีคำสั่งออกมาแล้วเรียบร้อยนะครับแล้ววันนี้เราก็ขอแสดงความยินดีกับท่านดรสุรินทร์ เหล่าเกษมนะครับที่ได้รับแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการกทตรจังหวัดชุมพรคนล่าสุดปัจจุบันนะครับก็จะมีการมาช่วยเหลือดูแลนะครับ การบริหารจัดการของตำรวจในจังหวัดชุมพรด้วยซึ่งวันนี้ต้องขอบคุณไปยังท่านพลตำรวจตรีจารุ รุจาพรนะครับที่ท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรที่ท่านให้ความสำคัญในการดูแลพี่น้องประชาชนอย่างดีนะครับวันนี้ได้มีการป้องกันดูแลไม่ว่าเรื่องของภาคเกษตรต่างๆนะครับดูแลชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็ให้ตำรวจเจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับบริการประชาชนอย่างดีเยี่ยมนะครับวันนี้ท่านจะเห็นแล้วก็ว่าการจราจรจังหวัดชุมพรดีมากนะครับตำรวจจราจรจังหวัดชุมพรนะครับบริการเป็นน้องประชาชนดีมากที่ผมได้ดูนะครับแล้วก็ ให้คำแนะนำตักเตือนแล้วก็ ให้ไปแก้ไขแล้วก็ ตักเตือนเพื่อที่จะให้ไม่ให้ทำผิดกฎหมายนะครับวันนี้ก็มีการดำเนินการไปแล้วก็ถือว่าประชาชนพอใจนะครับก็เป็นการเตือนไปการไม่ใส่หมวกกันน็อกการซ้อนไม่ใส่หมวกต่างๆเนี่ยก็ถือวันนี้ได้เริ่มเริ่มใช้บังคับใช้เต็มที่จะไม่ทำการครับเรื่องตำรวจ ท่านผู้กำกับว่าไงไหมครับเรื่อง การจราจรเรื่องการใส่หมวกกันน็อก
ครับซึ่งการจราจรก็มีการทำอย่างต่อเนื่องนะครับในแต่ละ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 วันนะครับก็จะมีการกวดขันจับกุม
ครับ
นะครับแต่ก่อนหน้านั้นก็มีการประชาสัมพันธ์นะครับโดยทำ เอ็ม โอ ยู ระหว่างหน่วยงานราชการหน่วยงานภาคเอกชน นะครับ มีการรณรงค์นะ เปิดไฟสวมหมวกนะครับนะซึ่งซึ่งทำกันอย่างต่อเนื่องโดยท่านผู้ว่าราชการตั้งแต่สมัยที่แล้วจนถึงปัจจุบันก็ได้ทำของต่อเนื่องไม่ได้ทำเฉพาะช่วงเจ็ดวันอันตรายในช่วงปีใหม่หรือเจ็ดวันอันตรายในช่วงสงกรานต์นะครับเราทำอย่างต่อเนื่องนะครับก็เป็นการลดอุบัติเหตุลดการสูญเสียชีวิตนะครับก็ก็ขอประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนนะครับปฏิบัติตามกฎหมายนะครับขอบคุณมากครับ
ครับครับวันนี้พวกเราก็ได้มาถึงโซนสุดท้ายนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ได้ติดตามชมนะครับและฟังนะครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ